นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหเป็นข่าวร้อนข่าวเด็ดเผ็ดมาเลยเมื่อกี้เองนะครับ ซาร่าครับต่อสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจบแบบชื่นมื่นแล้วก็จบแบบงงๆด้วยนะครับโอ้รับกับลิเวอร์พูลหน่อๆครับ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับสำหรับซาร่าตอนนี้นะครับ มาฟังกันหน่อยนะครับสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างก็จบลงแบบชื่นมื่นครับเมื่อลิเวอร์พูลเนี่ยคอนเฟิร์มการต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงคนสำคัญของพวกเขาเนี่ยโดยรายงานระบุว่ารับค่าเหนื่อยระดับ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะโอ้โห อนาคตของดาวเตะทีมชาติอียิปต์เนี่ยเป็นประเด็นตลอดปีที่ผ่านมาเพราะสัญญาเดิมของเขาจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลหน้าและการเจรจาสัญญาใหม่ก็ดำเนินมาเป็นเวลานานจริงๆนะครับ กระนั้นเนี่ยทุกอย่างครับยังลงเอยด้วยดีสำหรับทั้งสองฝ่ายเมื่อลิเวอร์พูลยืนยันว่าซาร่าเนี่ยได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขาเริ่มบอกใบ้การเซ็นสัญญาด้วยการโพสต์ทวิตของเอเย่นต์ครับซาร่าที่มักโพสต์อะไรเป็นปริศนาให้แฟนบอลกังวลไปเรื่อยครับก่อนที่จะลงคลิปยืนยันว่าการต่อสัญญาเกิดขึ้นแล้วนะครับ รายงานระบุว่าสัญญาใหม่ของซาร่าเนี่ยจะยาว3ปีด้วยกันและค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยจะอยู่ในระดับ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปแล้วครับถึง 2025 สำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับต่อสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยทุกคนคิดว่ายังไงกับข่าวนี้โอ้โหมาแบบงงๆจริงๆครับจบแบบงงๆแล้วก็ชื่นมื่นด้วยนะครับก็คือสุดท้ายแล้วโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับต่อสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรับ 350,000 ปอนด์ต่อวีคนั่นเนาะนะครับทุกคนคิดว่าไงคอมเมนต์ก็มาให้ผมเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงดึกครับสวัสดีครับ